ประเมินราคาทองคำกันหน่อยดีกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วเนาะทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยใช่ไหมคะสำหรับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะออกมาฝั่งสหรัฐที่เราจับตามองแน่นอนแหละส่งผลต่อทั้งนโยบายการเงินในการตัดสินใจแล้วก็ราคาทองคำด้วยคุณวรุษประเมินสถานการณ์ตอนนี้ยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ราคาทองคำเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบทรงตัวในระดับสูงนะครับก็รอรุ้นครับ2ปัจจัยปัจจัยแรกเนี่ยก็คือถ้าตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะตัวเลขตลาดแรงงานออกมาแย่นะครับเฟดก็มีโอกาสจะปรับลดดอกเบี้ย50 basis point ทองมีโอกาสขึ้นต่อครับแต่ว่าถ้าตัวเลขตลาดแรงงานคืนนี้ออกมาดีนะครับก็มีโอกาสที่ทองจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้เหมือนกัน นอกจากนี้ครับสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมี การ เขาเรียกว่าเป็นการกล่าวสุนทรพจน์แล้วก็เป็นการดีเบตระหว่างคุณกัมมาลาแฮร์ริสแล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งเป็นแคนดิเดตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปลายปีนี้ครับ ตลาดกำลังจับตาดูอยู่ว่าทั้งสองท่านเนี่ยใครจะมาวินหรือใครจะมีโอกาสเป็นประธานาธิบดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าผลการดีเบตปรากฏว่าคุณทรัมป์ได้ทองมีโอกาสขึ้นต่อครับแต่ว่าถ้าคุณกัมมาลาแฮร์ริสกลับตีตื้นและกลับมามีคะแนนนำเนี่ยเรามองว่าทองคำก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสย่อตัวลงได้เหมือนกันเพราะว่านักลงทุนมองว่าคุณทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีก็จะเป็นบวกกับทองคำมากกว่าคุณกัมมาลาแฮร์ริสครับ
ครับปัจจัยตรงนี้ว่ามาทั้งหมดแล้วเนี่ยเรามีการประเมินทิศทางราคาทองคำหลังจากนี้ยังไงบ้างนะครับประเมินเป็น scenario ต่างๆเลยครับ
ครับตอนนี้เนี่ยเรามองว่าทองคำเป็นลักษณะของการแกว่งอยู่ในกรอบนะครับกรณีของข่าวทั้งสองตัวเป็นบวกนะครับเรามองว่าทองคำน่าจะมี all time high ใหม่ผ่าน 2,532 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งทดสอบมา 2 อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับยังไม่ผ่านสักทีก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปแถวระดับ 2,569 2,600 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่ในทางตรงกันข้ามครับถ้าปรากฏว่าทั้งสองปัจจัยเนี่ยกลับมาเป็นลบนะครับมองว่าทองคำอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาหาโซนแนวรับ 2,470 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึง 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ 2,515 2,516 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็อาจจะรอดูว่าผล ดังกล่าวเนี่ยออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบกับทองคำหรือว่าถ้าใครที่มีทองคำอยู่แล้วเราอยากจะให้แบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงถ้าราคาไม่ผ่าน 2,532 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แล้วก็รอเข้าซื้อให้แนวรับสำคัญในโซน 2,470 เหรียญ 2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงอย่างไรก็ตามช่วงนี้ต้องเน้นเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นนะครับเพราะว่า ปัจจัยทั้งสองปัจจัยที่กล่าวไปเนี่ยยากต่อการคาดการณ์ล่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะเน้นทำกำไรระยะสั้นไว้ก่อนตามกรอบรับต้านที่คุณวรุษเล่าให้ฟังด้วยนะคะส่วนของราคาทองคำในประเทศมองยังไงบ้างวันนี้บาทแข็งค่าขึ้นมาปั๊มเห็นเลข33ขึ้นมาแล้วนะคะมุมมองต่อดอลลาร์บาทรวมไปถึงทองในประเทศค่ะ
ครับต้องบอกว่าภาพของบาทที่แข็งค่านะครับเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำแท่ง 96.5% ของไทยอย่างชัดเจนครับเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับ Gold Spot rebound หรือดีดตัวขึ้นมาเนี่ยบวกได้ประมาณ20เหรียญนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ทองคำในประเทศ สุทธิแล้วปรับตัวลง100บาทต่อบาททองคำครับ เพราะว่าเงินบาทมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าบาทที่แข็งค่ามากเนี่ย ทำให้ Gold Spot ที่ปรับตัวขึ้น ไม่มากพอที่จะทำให้ทองในประเทศสามารถบวกได้ครับ ดังนั้นแนวโน้มของบาทที่ยังมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อก็ยังเป็นปัจจัยที่อาจจะกดดันทองคำในประเทศ สำหรับนักลงทุนที่เป็นการเทรดทองคำในประเทศนะครับเรามองว่าอาจจะต้องรอจังหวะราคาอ่อนตัวลงมาเยอะหน่อยหรือไม่ควรไล่ซื้อครับถ้าใครมีทองอยู่แล้วอาจจะต้องแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงก่อนแล้วก็รอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้แนวรับสำคัญเท่านั้นนะครับการเข้าซื้อเนี่ยต้องซื้อเล่นสั้นเพราะว่าถ้าซื้อแล้วถือต่อไปนานๆก็อาจจะทำให้บาทที่มีโอกาสแข็งค่าได้ต่อเป็นปัจจัยกดดันให้การปรับตัวขึ้นของทองในประเทศเนี่ยปรับขึ้นได้ในระดับจำกัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราให้แนวต้าน 40,250 บาทต่อบาททองนะครับเป็นโซนแบ่งขายถ้าเป็น Gold Spot ก็ 2,532 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับ all time high หรือระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ณปัจจุบันนะครับ ถ้าจะเข้าซื้อเนี่ยเราแนะนำรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้แนวรับ 2,470 ก็ประมาณ 39,250 บาทต่อบาททองคำนะครับแต่ถ้าข่าวที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ออกมาเป็นลบแล้วกดทองร่วงลงจริงๆอาจจะต้องรอ
ค่ะ
2,450 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ 38,950 บาทต่อบาททองคำครับ